สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่องอาชีพของบรรณารักษ์ในห้องสมุดกันค่ะ โดยสมาชิกมีทั้งหมด ห้า คนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองค่ะ เริ่มจากหนูเด็กหญิงธีรยากิติอุดมโชติเลขที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปณิกาธรรมสันเลขที่สามสิบสามค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัชราพร ลาภเกิดค่ะ เลขที่สามสิบสี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรวิพันธ์ ธนเดชสิริพงษ์เลขที่สามสิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริญรดา กุศลมสามสิบสองเลขที่สามสิบหก
สำหรับหน้าที่ของบรรณารักษ์ในห้องสมุดนะคะ ตัวอย่างเช่น รับบริจาคหนังสือ หรือว่าจัดหาหนังสือเข้าห้องสมุดค่ะ
สวัสดีค่ะ เอาหนังสือมาบริจาคค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
สอง ให้คำแนะนำในการหาหนังสือให้กับผู้ใช้บริการห้องสมุดค่ะ
พี่คะหนังสือชิโร่ปลาหมึกอยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อ อยู่นี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ หนูหาตั้งสามชั่วโมงยังไม่เจอเลยค่ะพี่
ยินดีค่ะ
สามนะคะ ก็คือการให้บริการยืมหรือคืนหนังสือนั่นเองค่ะ
น้องคะ ห้องสมุดจะปิดแล้วนะคะ ต้องการยืมกลับไปอ่านที่บ้านไหม
ยืมได้เหรอคะ ขอ
อ๋อ ยืมได้ค่ะ เชิญที่เคาน์เตอร์สองเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ไปเช็คให้
หน้าที่ของบรรณารักษ์ในห้องสมุดนะคะ จัดการดูแลบริการทั่วไปในห้องสมุด คัดเลือกหนังสือเข้าห้องสมุด วิเคราะห์และจัดหมวดหมู่หนังสือ ให้บริการยืมหรือคืนหนังสือ ช่วยค้นคว้าสืบข้อมูล ให้คำแนะนำในการค้นหาหนังสือให้กับผู้ที่ใช้บริการห้องสมุด พัฒนาทรัพยากรสารสนเทศในห้องสมุดนะคะ ให้มีความทันสมัยนั่นเองค่ะ ระดับการศึกษานะคะ บรรณารักษ์ต้องจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์และสารสนเทศนะคะ อย่างในรูปก็คือบรรณารักษ์ห้องสมุดของเรานะคะ จบการศึกษาจากคณะอักษรศาสตร์และสารสนเทศค่ะ ก็คือจะมีอธิการบดีมามอบเกียรติบัตรให้ด้วยนะคะในรูป บุคลิกภาพของคนที่เป็นบรรณารักษ์ห้องสมุดนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่มีความรักในงานบริการ มีความรักในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดและสม่ำเสมอ เป็นคนที่มีความคล่องแคล่วว่องไว รับฟังความเห็นต่าง ชอบการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจกว้างกว้างกว้างสุดจะกว้างเหมือนแม่พระนั่นเองค่ะ
เฮ้ยนี่มันไง จับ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  มันใช่เหรอเฮ้ยทำไมเนี่ย เออใช่ เออหนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ สองสามขอบคุณค่ะ หนึ่งสองสามโพสสวยๆก่อน มองสิ